สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจินตลา นิคมนะคะ การโรงแรมและการท่องเที่ยว ทอ 2 ค่ะ วันนี้นะคะ จินจินก็จะมาพูดถึงบุคลิกภาพนะคะ จากที่จินได้ไปทำแบบทดสอบมานะคะ บุคลิกภาพของจินจินนะคะ ก็คือเป็นตัวเอกนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าตัวเอกนี้นะคะ ด้านจิตใจของจินจินนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านจิตใจนะคะ เป็นคนที่เปิดเผยค่ะ 88% เป็นคนเก็บตัวนะคะ 12% ค่ะ ด้านพลังงานนะคะ มีวิสัยทัศน์นะคะ 53% ค่ะ อยู่กับความเป็นจริงนะคะ 47% ค่ะ ธรรมชาตินะคะ มีเหตุผล 39% ค่ะ ใช้อารมณ์นะคะ 61% ค่ะ กลยุทธ์นะคะ ช่างวางแผน 58% ค่ะ ชอบด้นสดนะคะ 42% ค่ะ แล้วก็ตัวตนนะคะ กล้าแสดงออกนะคะ 44% ค่ะ ระมัดระวังนะคะ 56% ค่ะ เรามาดูนะคะว่าบุคลิกภาพของตัวเอกของจินจินนะคะ จะเป็นในด้านไหนนะคะ ค่ะนะคะ ด้านบุคลิกภาพนะคะ คือทุกสิ่งที่คุณทำตอนนี้นะคะ ส่งผลไปยังทุกคนค่ะ ท่าทางของคุณนะคะ สามารถบ่งบอกถึงเรื่องราวภายในใจ หรือส่งต่อความกังวลนะคะ ลมหายใจของคุณ สร้างความรักนะคะ หรือปนเปื้อนบรรยากาศในห้องให้หดหู่ค่ะ สายตาของคุณนะคะ สามารถปลุกความชื่นมื่นขึ้นได้ คำพูดของคุณนะคะ สามารถเป็นแรงบันดาลใจและอิสรภาพ ทุกการกระทำของคุณนะคะ สามารถเปิดใจและเปิดหัวใจ เปิดจิตใจได้ ตัวเอกนี้นะคะ เกิดมาเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและเสน่ห์ จิตใจใส่ใจคนที่พูดจริงทำจริง ตัวเอกนี้นะคะ เป็นคนที่เห็นแก่ผู้อื่น จนบางครั้งนะคะ มากเกินไป และไม่เกรงที่จะลงมือทำค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบุคลิกภาพนะคะที่จินจินได้ไปทำนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ในบางคำพูดอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะด้วยจินจินไปทำมาทำปากนะคะ ก็เลยแบบพูดอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่านะคะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการทดสอบที่จินได้ไปทำมานะคะ ก็เป็นตัวเอกตามนี้เลยค่ะ